หัวคุ้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรเหงาไอ้ควาย
ใส่แมสไม่ได้เท่น่ะใส่แมสไม่ได้เท่
เหี้ยเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ทำไมใส่ใส่
เฮ้ยคุณผู้ชมเขาด่าผม โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับก็อยู่กับ Light Oak Na Channel นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมมาอยู่กันใน map จุดพักใจนั่นเองนะครับ ซึ่งใน map นี้นะครับสามารถเปิด voice chat แบบนี้ได้นะ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการป่วนคนใน map นี้กันนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมจนถึง สองหมื่น sub กันด้วยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนเซิร์ฟกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยน้องด่าด่าพี่หน่อยดิ พี่อยากโดนด่าว่ะ
ไม่มีคนเขาอยากให้ด่า
ไอหัวคุ้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรเหงาไอ้ควาย
ใส่แมสไม่ได้เท่น่ะใส่แมสไม่ได้เท่
เหี้ยเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ทำไมใส่ใส่
เฮ้ยคุณผู้ชมเขาด่าผม
กิ๊กไอ้เหี้ยไอ้ควาย
เออใส่ทำไมทำไม
ควาย
เฮ้ยอย่าเอา
A few moments later.
You you can say I I I เชียตู่ When you say I เชียตู่ไอขายชาติ
One hour later.
อะไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกินข้าว
ชื่อชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิทย์ครับ
ครับ ผมผมชื่อตู่นะครับ พี่ด่าผมหน่อยครับ
ไอ้ควายตู่อะไรกันแม่
โอเคครับ คุณผู้ชมพอพอพอเดี๋ยวช่องผมบินนะ โอเค เดี๋ยวผมไปหาคนคุยคนคุยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยสองคนนั้นเขากำลังทำอะไรอยู่เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรอยู่เหรอครับ เฮ้ยสวัสดีครับ ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าครับ เอ้าผมปิดมาอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยถ้าคุณผู้ชมโอ้โหเขาออกไป ได้ยินเปล่าครับมีใครได้ยินบ้าง ได้ยินเปล่าครับ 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 โอ้โหไม่คุณผู้ชมไม่มีใครคุยกับผมเลย คุยกับคนนี้ก็ได้อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ยินผมไหมครับสวัสดีครับ โอ้คุณผู้ชมไม่มีใครคุยคุยกับผมสวัสดีครับ ได้ได้ยินเปล่าครับ ได้ยินไหมครับ เฮ้ยแบบแบบนี้ทำไมมันคนมันไม่พูดกันเลยวะ สวัสดีครับ คุยคุยกับผมนะครับอย่าเดินหนีสวัสดีครับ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  ได้ยินผมไหมครับ อันนี้ผมปิดเสียงเกมอยู่เปล่าเนี่ย เอ้าผมก็เปิดอยู่ เดี๋ยวเราไปหาคนคุยสองคนนี้อาจจะคุยกับผมนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ยินผมเปล่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคผมไปแล้ว ไม่มีใคร <laughs> ผมไม่มีใครคุยกับผมเลยคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมเราเข้าไปในเซเว่นกันดีกว่านะว่าเซเว่นนี้มีอะไรบ้างนะ โอเคจังหวะนี้เข้าไป เฮ้ยเจอคน เฮ้ยอ๋อผมนึกออกแล้วเดี๋ยวผมจะแกล้งทำแบบเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี เขานะว่าปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไงนะสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับพี่ผม เอฟ ซี พี่ครับเฮ้ยคนดังมาทุกคนคนดังคนดังมา เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับเฮ้ยคนดังคนดังเฮ้ยไอไอเสื้อดำมันคนดัง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ผมเป็นแฟนคลับพี่อยู่นะครับ เอฟ ซี ครับพี่พี่อย่าหนีผมดิ พี่พี่อย่าหนีผม เฮ้ยคุณคุณผู้ชมเขาเขาหนีผมไปเลย เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ผม เอฟ ซี พี่ครับเฮ้ยคนคนนี้มันเป็นคนดัง ตามตามมันมาตาม เอฟ ซี ผม เอฟ ซี พี่ เฮ้ย ไอไอไอหัวเหลืองตามมาแล้วจังหวะนี้ เอฟ ซี ครับ F เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ ผมผมติดตามพี่อยู่ครับพี่พี่อย่าหนีผมไม่ดิ พี่พี่ เอฟ ซี โอเคพอพอพอ
One hour later.
อะไรครับเขาเขาพิมพ์อะไรครับเนี่ย V V เป็นคนไทยเปล่าครับเนี่ย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ เอฟ ซี นะครับ พี่เป็นคนไทยเปล่าครับ ไม่ใช่คนไทยแล้วฟังผมรู้เรื่องได้ไงครับบอกว่าไม่ใช่คนไทย อะไรเขาพิมพ์อะไรเนี่ยฉันไม่รู้ <laughs> โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ